ณรงค์พล Motor ดัดโช้ค-แผงคอ ซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดี ครับ วันนี้มีโช้ค-แผงคอมาสองตัวเลย นานๆมาทีเนาะ คันหนึ่งเป็นของ คลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ คันนี้เป็นของ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ครับ มีเพลาหน้ามาด้วยทั้งสองคันเลยนะครับ ไหนๆเขาก็เอาเพลาหน้ามาให้เราแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเช็ค เพลาหน้าให้ก่อนเลยครับว่าคดหรือไม่คด ถ้าคด ผมจะ ดูแลให้ครับ เดี๋ยวเราเราลองมาเช็คกันดูนะครับว่าคดหรือเปล่า ผมใช้เข็มหาศูนย์นะครับในการในการเช็ค ไม่ได้ใช้ดานเกตนะครับ อันหนึ่งไม่คด อีกอันหนึ่งคดนิดนึง ใช้เข็มหาศูนย์ครับหมุนดู ใครใช้ดานเกตได้ก็ใช้นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมว่ามันละเอียดเกินไป ทำให้เราทำงานยาก นะไอ้ไดเกตมันเหมาะกับงานกลึง งานมิลลิ่งซะมากกว่า เมื่อเพลาเราได้ดัดเราดัดได้ตรงละ เดี๋ยวเรามา เริ่มต้นดัดตัว คลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ กันก่อน ดัดหยาบครับดัดหยาบก็ดัดสองส่วนเนาะ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบ ผมเร่งวิดีโอเร็วหน่อยนะครับพอดีมันสองตัวเดี๋ยวมันจะหมดมันจะเวลาจะไม่พอ ผมตั้งเวลาไว้ไม่เกินสิบนาที ดัดหยาบครับ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบวัดแนวแกนโช้คแผงคอครับวัดแบบนี้ ดัดแล้วเราก็มา เช็คดูครับวัดดู ตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้ตรงไหนใกล้เคียงแล้ว เนี่ยวัดไปวัดวัดต้องวัดตลอดเลยครับแนวแกนโช้คแผงคอเนี่ยถ้าเกิดเราจะดัดระนาบ มันใช้ center ร่วมกันอยู่นะครับ ให้เครื่องมือบอกเรานะครับว่าดัดทางไหน อ่ะเดี๋ยว ดัดหยาบ ของ คลิกร้อยสิบไอพอละเดี๋ยวเรามาดัดหยาบตัว pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ กันบ้าง เนี่ยครับเช็คแนวแกนโช้คแผงคอเช็คแบบนี้ครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอสี่อย่างครับที่เราจะดัดกัน เช็คเช็คดูสิ อะไรมันได้อะไรมันไม่ได้ฉากได้ไหมระนาบได้ไหมเวอร์เนียได้ไหม เราจะต้องดัดตรงไหนบ้างให้เครื่องมือบอกเรานะครับ ทั้งหมดเลยเครื่องมือบอกทั้งหมดเลยนะครับ ให้เครื่องมือบอกเราว่าดัดว่ามันเป็นยังไง แล้วเราก็ใช้เครื่องมือดัดครับ แนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบมันยังไม่ได้ ไอตัว pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ เนี่ยครับ เอ่อมันค่อนข้างจะแข็งหน่อย ใช้เวลาดัดหน่อย ไม่เหมือนพวกคลิกครับคลิกมันจะง่ายกว่า เวลาดัดไม่ค่อยมาครับต้องกดหลายรอบ เดี๋ยวเราเร่งน็อตนิดนึง เหมือนกับว่าน็อตเป็นน็อตเป็นหลวม แนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบนะครับในขั้นตอนแรกแล้วเราดัดกัน ส่วนฉากของโช้คฉากของแผงคอแผงคอดัดที่หลังครับ วัดดูสิได้ไหม ไม่ได้ดัดเพิ่มครับ ดัดไปวัดไป เช็คไปครับ ตรงไหนได้แล้วตรงไหนยังไม่ได้ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบ ฉากของโช้คฉากของแผงคอนะครับสี่ตัวที่เราดัด ไม่แน่ใจวัดซ้ำได้ครับวัดแล้ววัดซ้ำได้ เร่งน็อตเพิ่มได้ครับ ทีนี้เราก็ มาดัดฉากแล้วครับฉากของโช้คแล้วครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบ ฉากของโช้คฉากของแผงคอนะครับสี่ตัว แนวแกนโช้ค-แผงคอกระนาบเราดัดได้แล้ว อันนี้เหลือเข้ามาฉากของโช้คแล้วครับ ฉากของแผงคอเดี๋ยวดัดรายการสุดท้ายและรายการสุดท้ายเลยครับ อันนี้ฉากของโช้คก่อนครับ ดัดแล้วลองลองเช็คดูซิว่าที่ดัดเมื่อกี้นี้ได้ไหม เช็คแล้วเช็คอีกนะครับไม่มั่นใจ บางทีมันนิดเดียวมันใกล้ได้มาก วัดแล้ววัดอีกวัดอีกวัดแล้ว อีกนิดนึงครับ วัดฉากแล้วก็ต้องเอาเวอร์เนียร์มา recheck อีกรอบนะครับ ฉากได้เวอร์เนียร์ต้องได้ครับเวอร์เนียร์ได้ฉากต้องได้ด้วยเช่นกันครับ ถ้าได้อันใดอันหนึ่งถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบ ฉากของโช้ค จบไปแล้วครับสำหรับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เรามาไล่ ฉากของฉาก ฉากของโช้คของตัว คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ ฉากของโช้คนะครับ คลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ เช็คด้วยเวอร์เนียร์อีกหนึ่งรอบนะครับ ฉากของโช้คจบไปแล้ว แนวแกนโช้ค-แผงคอและหน้าฉากของโช้คจบไปแล้วครับทั้งสองตัว ทีนี้เรามาฉากของแผงคอทั้งสองตัวเลย เริ่มที่ คลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนวัดต้องจำไว้ด้วยนะครับว่ามันเยอะมันน้อย เวลาดัดจะกะโดยประมาณได้ครับ อันเนี้ยมันมันเล็งไม่ได้เลยมัน เล็งยากมากต้อง อาศัย เครื่องมือวัดอย่างเดียวเลยครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งล่างฝั่งบนเอาให้ดีนะครับ ทำไปวัดไปครับเช็คไป รอบหนึ่งไม่ถึงนาทีหรอกทั้งตัดทั้งวัดอ่ะ โอเคครับได้แล้วเดี๋ยวเรารีเช็คส่วนที่เหลือกัน เรียบร้อยครับจบไปแล้วครับ งานนี้หนึ่งตัว เรามาเช็ค ฉากของแผงคอของตัว pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ กันนะครับ อ้าวฉากมันได้แล้วนี่ครับ มันไม่เสียมาอยู่แล้วครับ รีเช็คส่วนที่เหลือครับทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ